บอกเลยค่ะ คันนี้รถหน่วยงานหมดสัญญาเป็น Commuter เกียร์ออโต้นะ ใครเล็งใครหาค่ะ รถตู้หน้าสั้น เครื่องยนต์ 3,000 เครื่องยนต์ดีเซลเกียร์ออโต้คันนี้บอกเลยหายากรถหน่วยงานราคาดีค่ะ คันนี้ราคาขายอยู่ที่ 799,000 ด้านในทำวางเบาะมาแล้ว9ที่นั่งเราไปดูด้านในกันนะคะ สวยกริบราคาดีต้องคันนี้เลยห้ามพลาดค่ะ ภายในตกแต่งออกมาดูดีมากด้านหลังนะ เป็น4ตำแหน่งแบบนี้เลย ปรับพับแขวนได้เบาะแขวนได้ค่ะลูกค้าค่ะ คันนี้วางกระเป๋าเดินทางรับนักท่องเที่ยวค่ะ หรือว่าสายสัมมนาสายแคมปิ้งอะไรเงี้ยรับเดินทางสายส่งเลย ตรงกลาง 3 ด้านหน้า 2 ค่ะ มีที่วางแขนพนักพิงแบบนี้กว้างขวางสมบูรณ์มากเลย ปูพื้นแล้วเรียบร้อยแบบนี้ลูกค้าเอาออกไปใช้รถวิ่งงานได้เลยค่ะ ใครเล็งใครหาคันนี้แอร์ยังใช้ได้ค่ะ บอกเลยว่าคันนี้มีเคาน์เตอร์แบบนี้มาแล้วเรียบร้อย อันนี้คือวางแปลนเบาะหุ้มเบาะมาแล้วค่ะ หนังเป็นโทนสีเทาอ่อนๆแบบนี้เลย หน้าจอวิทยุมีมาครบค่ะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ ใช้งานดีได้ปกติเลย รถเน้นใช้งานค่ะ ดีไซน์คันนี้บอกเลยราคาดีค่ะ เป็นยนต์ขายเพียง 799,000 ค่ะ ใครเล็งใครหาอยู่คันนี้ห้ามพลาดเลยนะ สวยกริบเลยค่ะ ติดต่อสมองได้เลยที่ 0918459213 ได้เลยนะคะ